มีตัวอะไรหายไปอ่ะ
ตัว L พี่ฝน
ตัว L งั้นเหรอ
ใช่แล้ว
ถ้าเราขี่ตัว L ไปมันจะมีคำว่าอะไรเกิดขึ้นน่ะ
Hello
สวัสดีงั้นเหรอ
ถูกต้องนะครับ
เฮ้ยดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะต้องช่วยบูเขียนอะไรบางอย่างโอ้วาดรูป
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนบู
บูแขนหายไป
เอ้ยใช้ได้แล้วใช้ได้แล้ว ฮ่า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 
บลูกลับมาแล้วโอเคงั้นเราไปกันต่อดีกว่า
โอเคไปกันต่อเลยพี่ฝน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนบลูมีอะไรแปลกๆนะ
เหมือนว่ามงกุฎฉันจะหายไปนะ
มงกุฎหายไปอย่างนี้เราจะต้องวาดรูปมงกุฎ
พอดีจังเลยฉันกลับมาหล่อเหมือนเดิมแล้วอ่ะ
โอ้โหแถมน้ำลายยืดเหมือนเดิมอีกต่างหาก
<laughs> เออบูเขาจะต้องคง character การน้ำลายยืดเอาไว้ใช่ไหม
<laughs> เหมือนโบ้เลยอะ
บู
ไปเร็วเข้าเอาแย่แล้วบลูนายเป็นอะไรอะ
นี่จะหายทุกอย่างเลย
<laughs> เมื่อกี้แขนหายมงกุฎหายอันนี้พี่ฝนคิดว่าดวงตาน่าจะหายไป
ตาข้างนี้เขาเป็นแบบนี้ใช่เปล่า
ใช่แล้วตาเป็นกระดุมอ่ะโอ้โห
โอ
หล่อ้เท่เก๋เหมือนเดิม
ยังยืดอยู่เหมือนเดิมนะเนี่ย
ใช่แล้วน้ำลายยังยืดเหมือนเดิม
เฮ้ยอันนี้อะไรอะพี่ฝน
อืมดูท่าทางพวกเราน่าจะหิวเกินไปหรือเปล่า
อ๋ออันนี้คือแฮม
แฮมเบอร์เกอร์
ถูกต้องนี่คือแฮมเบอร์เกอร์
อันนี้คือผักสลัด
ต้องยึกยักอย่างนี้นะ
ใช่แล้วมีผักสลัดแล้วก็จะมีเนื้อแถมด้วยมะเขือเทศ
มะเขือเทศเหรอ
ใช่แล้วมะเขือเทศใส่ลงไปแถมด้วยชีส
มันไม่ได้หน้าตาอย่างนั้นหรือเปล่า
<laughs> แล้วยังไงอ่ะ
อาจจะต้องวาดให้ครบเลยแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ไง
โอ้โหเห็นไหมพี่ฝนบอกแล้วมีเนื้อมีผักมีมะเขือเทศ
โอ้พี่เอกชอบกินน่ะโอ้โหหิวเลยอ่ะ
มีชีสด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยมีชีสด้วยอร่อยอ่ะ
ใช่แล้วเอาไปกันต่อดีกว่าดูท่าทางเราจะหิว
โอ้
เฮ้อ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
จระเข้งับ
โอ้พี่เคจะงับพี่บูซะแล้ว
ทำไงดีอ่ะ
เราต้องช่วยบู
นี่ไงวาดลูกโป่งลงไป
พอรอดแล้วนึกว่าจะเดี้ยงซะแล้วนะงั้นเนี่ย
เรียบร้อยแล้วบลูนึกว่านายจะไม่รอดเหมือนกันน้ำลายยังยืดเหมือนเดิม
พี่ฝนดูฟันจระเข้ดิ
ใช่แล้วฟันหายไป
ฟันเขาหายไปแต่เราไม่ช่วยนะ
<laughs> เอาแย่แล้ว
ทำไมบูจะโดนผึ้งจัดการแล้วอ่ะ
ใช่แล้วผึ้งใจร้ายกำลังจะจัดการบูเพราะฉะนั้นเราจะต้องช่วยนี่แบบนี้เลย
โอ้แค่นี้ก็ต่อยไม่ได้แล้วโชคดีแล้วนะบู
นี่เขาเรียกว่าหมวกกันผึ้งใช่เปล่า
หมวกกันผึ้งสำหรับคนที่เข้าไปเก็บน้ำผึ้งอ่ะ
โอ้อย่างนี้นี่เองอ่ะบลูไปกันต่อดีกว่านี่วันนี้ฉันจะต้องช่วยนายอย่างเดียวงั้นเหรอ
อันนี้อะไรอะพี่ฝน
อืมอันนี้เป็นมันหรือเปล่า
ไม่น่าใช่นะ
ไม่ใช่มันเหรอแล้วคืออะไรอ่ะ
กีวีเหรอ
กีวีเหรอ
ไม่รู้สิ
อะโวคาโดหรือเปล่า
เฮ้ยกีวี
โอ้โหพี่เอกทายเก่งจริงๆเลยนะเนี่ย
นี่ปุ๊กปิ๊กเหรอ
โบ
ใช่ฉันที่ไหนล่ะ
ตกลงใครกันแน่
ฉันหน้าตาดีกว่านี้ตั้งเยอะ
นี่โบ้ไงอ๋อนี่จะต้องมีอุปกรณ์เสริมอ๋ออันนี้เป็นเปิดกล่องของขวัญออกมาแล้วบูก็แกล้งโบ้ไง
ฮะ โอ้นี่โบใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วโบ้ตกใจเลย
บู
บูน้ำลายยืดอีกแล้วเก็บน้ำลายหน่อยบู
เฮ้อ <laughs>
ไปกันต่อโอ้โหแย่แล้วอันนี้ลูกกลมๆของ snowman เขาแตกอ่ะ
หมายถึงลูกแก้วใช่ไหมอ่ะ
ใช่แล้วลูกแก้ว snowman ที่เป็นกลมๆแตก
อ๋องั้นพี่ฝนก็ต้องวาดโค้งๆให้เขาดิ
วาดโค้งๆให้กับเขาแบบนี้นี่เลยซ่อมเขานี่โค้งแล้ว
โค้งเหลือเกิน
<laughs> โค้งได้เท่านี้อ่ะ
เอาละไปต่อกันดีกว่าไหนๆก็โค้งแล้วอ่ะนะ
มาดูซิว่าคราวนี้เราจะต้องเออหนึ่งบวกเออเท่ากับอะไรอ่ะ
หนึ่งบวกเท่ากับสองไง
ต้องเติมอะไรอ่ะ
เติมอะไรเติมสามเปล่าอ่ะ
เติมสามเหรอ เติมอะไร <laughs> เติมอะไรอ่ะ
ต้องเติมอะไรถึงจะได้สองอ่ะ
เติมนี่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวนับนิ้วก่อนหนึ่งบวกหนึ่งไง
โอ้โหจะนับนิ้วทำไมเนี่ย
<laughs> นับนิ้วไม่ได้เหรอ
ได้งั้นเดี๋ยวให้ยืมมืออีกข้างเอาไปช่วย
ได้เลยเอาไปกันต่อโอ้โหอันนี้เป็นเขาวงกต
ต้องช่วยบูให้ไปกินโดนัท
โดนัทสีชมพูซะด้วย
เอาล่ะทำยังไงกันดีล่ะเนี่ย
เออพี่ฝนคิดว่าจะต้องมาเส้นทางทางนี้นะ
มาทางนี้นะ
ใช่แล้วมาทางนี้เลย
เฮ้ย
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
เรียบร้อย
โอ้ยอร่อย
อร่อยมากเลยล่ะบ
อูืม
มีหน้าน้ำลายยืด
ฮะ <laughs>
<laughs> บลูตามหาโบ
เขาตามหากันอยู่เนี่ย
ใช่แล้วตามหาโบหาไม่เจอ
หายไปไหนนะ
โบนายลงมาได้แล้วเร็วเข้า
อือ
ฉันเห็นนายอยู่นะโบ
โอ้ถ้าไปตามหาจะลำบากนะเนี่ยเอ๊ะ
แย่แล้ว โอ้โหโบแกล้งบู
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อนโดนต่อยจนได้ไอ้หมวกเมื่อกี้ไปไหนแล้วล่ะ
โบแกล้งบูได้ยังไงอ่ะดูสิบูโดนผึ้งต่อยเจ็บไปหมดเลยเนี่ย
เขาเล่นซ่อนแอบกันอยู่เหรอ
เออเล่นซ่อนแอบกันอยู่เอาล่ะตอนนี้แย่แล้วบลูทำอะไรอ่ะ
นั่นใช่บูจริงเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่โบตกใจมากเลยนะ
มันมืดมันมืดต้องช่วยโบ้เร็วเข้า
<laughs> คราวนี้สลับกันเมื่อกี้ช่วยบูคราวนี้ช่วยโบ
บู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 
เดี๋ยวเดี๋ยววาดรูปไฟให้นี่สว่างแล้ว
บู
เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าสองคนนี้เขาเป็นเพื่อนกัน
เออแกล้งกันไปแกล้งกันมาอยู่อย่างเงี้ย
เห็นไหมโบฉันบอกแล้วว่าบูไม่กินนายหรอก
อ้าวนี่ใครอ่ะ
นี่เรด
เออเขาเป็นอะไรอ่ะพี่ฝน
เรดมีบางอย่างผิดปกติไปอะไรหายไป
อ๋อหูฟังหายไป
นี่ไงบอกแล้วว่าเรดเขาเป็นด็อกเตอร์
อ๋อเขาเป็นด็อกเตอร์อเรสอะเหรอ
ใช่แล้วเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์
อ๋อเป็นนักวิทยาศาสตร์นะ
ใช่แล้วแล้วเมื่อไหร่พวกเราจะพูดกันชัดถ้อยชัดคำถูกต้องกับเขาสักที
เฮ้ยเอาแล้วเดี๋ยวก่อนโบ้ฉันจะช่วยนายเอง
อันนี้เราจะต้องวาดนี่เลยเหมือนที่เราเล่นบ่อยๆช่วยโบอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่แล้วนี่ช่วยโบจากผึ้งใจร้าย
งือบือ
ไม่เราทำกันมาหลายตอนมากเรายังช่วยไม่สำเร็จสักทีหนึ่งอ่ะ
ทำไมผึ้งเวอร์ชั่นนี้มันไล่งับอ่ะ
อืมผึ้งยังกับปลาไปเลนย่า
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
นี่ก็โบ โบ
ทำ ทำไมโบ้หลายตัวเนี่ย
โบนายหิวเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยววาดอาหารให้
บู
เดี๋ยวเมื่อกี้พี่ฝนวาดอะไรลงไป
วาดกระดูก
วาดกระดูกได้มาเป็นแบบนี้เลยเหรอ
เออวาดกระดูกครึ่งชิ้นได้เต็มชิ้นเลย
โอ้น่าอร่อยชะมัดมีหน้าละโบถึงได้ชอบกินนะนะ
อันนี้อะไรอ่ะห่วงยางเหรอ
โดนัท
ใช่เหรอ
โดนัทขาดลวดลาย
ขาดลายแล้วจะวาดลายลงไปยังไงอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวพี่ฝนวาดลายแบบนี้ลายช็อกโกแลตลาดลงไปเอา
เดี๋ยวก่อน ระบายมั่วได้ลายสวยเฉย
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้วาดช็อกโกแลตทำไมได้เป็นสตรอเบอรี่อ่ะ
หรือว่าเขาเป็นสตรอเบอรี่จริงๆแล้วเขาเป็นสตรอเบอรี่ปลอมตัวมา
ก็น่าจะใช่อ่ะนะ
เฮ้ยนี่อะไร
อันนี้นี่รู้รู้รู้อะไรล่ะเออเออไม่เต็มไม่เต็ม
รู้อะไร ไม่เต็มอะไรไม่เต็ม
<laughs> อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
แบตเตอรี่
เออแบตเตอรี่ไม่เต็มต้องเติมลงไป
แล้วเติมไปขีดเดียวทำไมเต็มเลยอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเขาอาจจะไปเสียบปลั๊กตอนไหนก็ไม่รู้อ่ะนะ
เอาละเติมแบตเตอรี่เต็มแล้วเข้าไปต่อกันดีกว่าทุกคน
แย่แล้วหนาวจังเลยอ่ะ
บู
บลูหนาวเราทำไงดีอ่ะ
เขาไม่ได้หนาวอะนะ
แล้วเขาอะไรอ่ะ
เขาน่าจะขาดอะไรบางอย่างไปอะเขาจะทำอะไรเนี่ย
โอ้รู้แล้ว อันนี้ไงซานตาคลอส
ซานตาคลอสอะไรนี่มัน snowman
เอาสโนโบต่างหาก
เอ้าโบขึ้นไปทำอะไรอ่ะ
<laughs> นี่สโนโบแล้วอ่ะทุกคนเห็นไหมบอกแล้วว่าสองคนนี้เขาเป็นเพื่อนกัน
บู